บทสวดมหาสมัย ครูบาอาจารย์แนะนำ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ชอบ หลวงปู่สิม หลวงปู่จันเรียน ท่านชอบสวด เนื่องจากเป็นบทสวด เพราะว่ามหาสมัยสูตร เป็นบทสวดที่เทพเทวาในหมื่นจักรวาล นิยมชมชอบ เพื่อสดับตรับฟังมากที่สุด ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าถ้าใครปรารถนาความร่มเย็นผาสุขแห่งจิตใจ ผาสุขแห่งปลอดโรคภัย และเจริญรุ่งเรือง ขอท้าเลยให้สวดทุกวัน1เดือน อย่างมหาสมัยสูตรเรียกว่าเป็นสูตรใหญ่ สูตรสำคัญ เวลาเทวดาทั้ง10โลกธาตุมาประชุมกัน พระองค์ก็แสดงให้เทวดาทั้งหลายที่มาประชุมกัน นับตั้งแต่กรุงกบิลพัสออกไป พระองค์เทศให้พระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลาย ฟังว่า เทวดาในกรุงกบิลพัสก็เรียกว่า เพิ่นประจำอยู่นั่น ส่วนมากเป็นยักษ์ แล้วก็เทวดาอื่นๆก็มา เทวดาที่มีฤทธิ์มีเดชอะไรดีๆ ก็มารวมบ้าง เป็นการประชุมครั้งใหญ่ เมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง มาตรัสรู้ในโลกแล้ว เทวดาทั้ง10โลกธาตุจะมาประชุม อย่างที่พระองค์ตรัสเทศว่า เทวดาที่นั่นก็มา เทวดาที่นี่ก็มา ก็มีฤทธิเดชอานุภาพอย่างนั้น อย่างนี้ก็มา เทวดา อินทร์ พรหม เมื่อท่านเสด็จไปที่ไหน ที่นั่นก็เป็นมงคล หลวงปู่สิมกำชับให้ลูกศิษย์ขยันสวดมนต์ภาวนา ก่อนจะหลับจะนอนให้สวดมนต์ภาวนาอีกครั้ง สวดพร้อมกันในที่ประชุมแล้วก็กลับไปสวดของตัวเองอีก สวดบ่อยๆ ตั้งใจสวดเป็นสิริมงคล มหาสมัยสูตรนี้เป็นบทสวดมหานิยม ทำการใหญ่ๆใดๆ สวดมหาสมัย เทวดาอนุโมทนา เมื่อศิษย์รับภาระในการสร้างพระวิหาร พระพุทธชินราชจำลอง ถวายหลวงปู่ และต้องใช้งบประมาณเป็นล้าน หลวงปู่ก็กำชับว่า ถ้าอยากให้วิหารเสร็จเร็ว ให้สวดมหาสมัยทุกวัน เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์แสดงมหาสมัยสูตรนี้ ปรากฏว่าเฉพาะเทวดาที่ฟังแล้ว บรรลุพระอรหันตผลตั้งแสนโกฏและที่บรรลุในชั้นธรรมลดหลั่งลงมาอีก สุดจะประมาณได้ ดังนั้นถ้าเราช่วยกันสวดมหาสมัยสูตรมากๆ ก็เหมือนการชาร์จแบต เป็นการให้กำลังเทพเทวดาที่รักษาบ้านรักษาเมืองอยู่ ให้มีจิตใจพลิกฟื้นกระปรี้กระเปร่า ด้วยโอสถพระพุทธมนต์ และใครสวดมหาสมัยสูตรที่ไหน เทพเทวดาก็จะไปห้อมล้อมอยู่ที่นั่น ฉะนั้นก่อนหลับก่อนนอน ท่านนั่งสวดมนต์อยู่ที่บ้าน ทั้งเทวดารักษาเมือง รักษาบ้านท่าน และเทวดาประจำตัวท่านก็จะมาห้อมล้อม แซ่ซ้องสาธุการ อำนวยพรให้กับท่าน การสวดมนต์จึงเป็นการภาวนาอีกอย่างหนึ่ง ที่หลวงปู่อบรมลูกศิษย์ให้ฝึกฝนจนเกิดความชำนิชำนาญ นอกเหนือจากการเดินจงกรม และนั่งสมาธิภาวนา หลวงปู่ย้ำว่าอานิสงส์ของการสวดมนต์ทำให้จิตใจตั้งมั่นได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องสวดด้วยความตั้งอกตั้งใจจริงๆ ฝึกให้คล่อง ออกเสียงให้ชัดเจน ไม่ใช่สวดเล่นๆ สวดเปล่าๆ สวดให้เป็นสิริมงคล แก่ตนเองและหมู่คณะ บางแห่งท่านกล่าวไว้ว่า การสวดมนต์ภาวนา สวดมนต์ก็เป็นภาวนา ทำให้จิตตั้งมั่นได้ คือเมื่อสวดไป จิตก็ตามไปพิจารณา ทำให้จิตสงบระงับไป แม้บางครั้งบางอย่าง เราจะไม่รู้ความหมายก็ตาม แต่ในนั้นมันเป็นอุบายธรรม เป็นธรรมมงคล เมื่อเราสวดไป ไม่รู้ก็จะรู้ภายหลัง เพราะอะไร ทุกอย่าง ถ้าสวด ถ้าว่า ถ้ากล่าวบ่อยๆ ความเคยชิน ความชำนิชำนาญ มันก็จะเกิดขึ้น ถ้าเราอยากจะรู้จะเข้าใจ ก็มีในสวดมนต์แปลนั้นที่ได้อธิบายไว้ ถ้าเราอ่านก็จดจำไปในนั้น ก็เป็นมงคล ฉะนั้นมงคลอันนี้นั้นอยู่ที่เจริญ ไม่ใช่ว่ามงคลอยู่ที่ธรรม มีตู้พระธรรมแล้ว ก็นั่งเฝ้าตู้พระธรรมอยู่ ไม่ไหว้พระสวดมนต์ ไม่ภาวนา ก็ได้ผลน้อยเต็มที หลวงตามหาบัวท่านได้พูดถึงเรื่องมหาสมัยสูตร เทพทั่วทั้งจักรวาลทั่วแดนโลกธาตุที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้า มหาสมัยสูตรนั้นพูดถึงเรื่องพวกเทพทั้งหลาย ทั่วจักรวาล ทั่วแดนโลกธาตุที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์เวลานั้นรับสั่งให้พระสงฆ์สาวก500 องค์ มีพระอรหันต์ล้วนมานั่งฟัง รับสั่งให้มาป่ามหาวัน ใกล้กรุงกบิลพัสมหาวันที่แปลว่าป่าใหญ่ พระองค์รับสั่งให้พระสงฆ์ทั้งหลายเข้ามาในป่านี้ทำความสงบเพื่อจะได้ดูพวกเทพทั้งหลายทั้งแดนโลกธาตุนี้จะมาชุมนุมกันในป่านี้ในคืนวันนั้น พระองค์จะเป็นผู้แสดงธรรมแก่ทวยเทพทั้งหลาย บรรดาสาวก ใครมีความสามารถวาสนาลึกซึ้ง กว้างแคบขนาดไหน ก็จะได้เห็นพวกเทพทั้งหลายที่มาจำนวนมากมาย ตามกำลังแห่งความรู้ ความสามารถของตน เข้าใจไหม จึงรับสั่งให้พระสงฆ์ทั้งหมดมา พระองค์เป็นผู้แสดงพระโอวาทให้บรรดาพวกเทพทั้งหลายนับแต่ท้าวมหาพรหมลงมาพวกยักษ์พวกผีพวกเปรตพวกมารพญาครุฑพญานาคท้าววิรูปักขะหมดสกุลพูดง่ายๆว่าอย่างนั้นนะเพราะท่านบอกว่าสกุลเลยพวกโคตรพวกแซ่ของพวกนี้มาหมดไม่ได้มาธรรมดา ท่านเทศนาว่าการนี้ท่านแสดงแก่พวกเทพทั้งหลายตามเรื่องของผู้มาเกี่ยวข้องเทศนาว่าการสอนเป็นลำดับลำดาของผู้มาเกี่ยวข้อง แต่เป็นเรื่องของพวกเทวดาล้วนๆไม่มีมนุษย์เข้าเจือปนเลยในสูตรนี้สูตรเทวดาครั้นเวลาท้าวมหาพรหมมาแล้วก็พระสงฆ์เข้าเฝ้าก็รับสั่งพระสงฆ์เป็นยังไงได้ไหม พวกเทวดาทั้งหลายที่มาในสามแดนโลกธาตุมาเฝ้าเราตถาคตนี้มาพร้อมหน้ากันหมดพวกพระสงฆ์ทั้งหลายก็พูดถึงเรื่องความรู้ความสามารถของตนที่ได้เห็นเทวดาพวกนั้นเป็นอย่างนั้นพวกนี้เป็นอย่างนี้เรื่อยไป แล้วพระองค์เป็นผู้สรุปเองว่าที่พวกเธอทั้งหลายเห็นนั่นน่ะเป็นเพียงเล็กน้อยตามนิสัยวาสนาของตนแต่เราตถาคตนี่เห็นหมดเลยจากนั้นก็ไล่โคตรไล่แซ่ของพวกครุฑพวกพญานาคพวกท้าววิรูปักขะพวกนี้มีโคตรอย่างนั้นอย่างนั้นชื่ออย่างนั้นบอกไปหมดเลยนี่เรียกว่าบอกทางโคตรทางแซ่เทวดามาหมดเรียกว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่สอนพวกเทพล้วนๆไม่มีเรื่องอื่นเจือปนเราก็เห็นสูตรเดียวที่ไม่มีเรื่องอื่นใดเข้ามาเจือปนนอกนั้นมีสูตรนี้ว่าไปอย่างนี้แล้วอันนั้นเข้ามาสัปดนกันไปเข้าใจไหมล่ะจึงไม่ติดต่อกัน